ามนะครับ อินทิเกรต x ลบสอง ส่วนด้วย x กำลังสองลบ สี่ x dx นะให้เรากำหนดให้ u เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x แล้ว diff นะ du by dx เท่ากับ d by dx ของ x กำลังสองลบ สี่ x นะ du by dx เท่ากับ diff x กำลังสองก็จะได้ สอง x diff นะลบ สี่ x ก็จะได้ลบ สี่ เสร็จแล้วให้เราย้ายนะให้ให้เราย้าย du นะย้าย dx ขึ้นไปคูณนะก็ สอง x ลบสี่นะ dx อ่าเสร็จแล้วให้เราย้าย สอง x ลบสี่ ไปหาร du นะเพราะนั้นเราก็จะได้ dx เท่ากับ du ส่วนด้วย สอง x ลบสี่โอเคอ่ะทีนี้เอาไปแทนค่านะอืมโอเคอ้าวจากโจทย์นะจากโจทย์ อินทิเกรต x ลบสองส่วนด้วย x กำลังสองลบ สี่ x dx นะก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรต x ลบสอง x ลบสองส่วนด้วย x กำลังสองลบ สี่ x เนี่ยมันคือตัว u นะเรากำหนดให้เป็นตัว u ส่วน dx อ่าเดี๋ยวปรับ dx หน่อยปรับหน้าตา dx นิดนึงนะก็คือ dx จะมีค่าเท่ากับ du ส่วนด้วยดึงสองออกมาสองวงเล็บ x ลบสองนะอ่าเพราะฉะนั้นตัว dx ของเราเนี่ยนะ dx ของเราตรงนี้จะมีค่าเท่ากับนะ du ส่วนด้วยสองลบสองคูณกับ x ลบสองเราจะได้ dx ก็เป็น du ส่วนด้วย สองวงเล็บ x ลบสองอันนี้เราก็ตัด x ลบสองกับ x ลบสองตัดไป ให้เราดึง หนึ่งส่วนสอง ออกมานะหนึ่งส่วนสองนะ ตรงนี้เป็นหนึ่งส่วนสอง ดึงออกมา ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง อินทิเกรตหนึ่งส่วน u du นะก็เข้าสูตรเดิมนะ เข้าสูตรเดิมเลย ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง อินทิเกรตหนึ่งส่วน u ก็จะได้ ln
ลอนยู
u บวก สี่นะ นั้นเราก็จะได้หนึ่งส่วนสอง ln u เปลี่ยนซะนะ ให้เราเปลี่ยนตัวแปร จาก u ก็เป็น x
กำลังสอง
อ่ากำลังสองลบสี่ x บวกกับ
ลบสี่ เอ็กซ์ สี่
สี่ นั่นเองนะ ก็เป็นอันจบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรนะทำตัวนี้ให้คล่องนะครับ ก็ไม่ยากนะ ก่อนที่จะไปทำลัดนะ ให้เราทำวิธีตรงนะ ตรงๆก่อนให้มันคล่องนะครับ โอเค